สวัสดีครับผม คลิปนี้มีของมานำเหนอครับ นี่ เรือลำแรกของช่องครับ เป็น FT ศูนย์ศูนย์เก้า ความเร็วหน้ากล่องมันเขียนไว้ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมว่าไม่น่าถึงหรอก แล้วก็ มันบอกว่าเวลาเรือพลิกเนี่ย มันสามารถพลิกกลับมาได้ ผมไปลองเซิร์ฟเซิร์ฟมาแล้ว มันกลับตัวได้จริงครับ แต่ต้องกด อาจจะกดถอยหลังมั้ง กดถอยหลังแล้วก็กระแทกเดินหน้า แล้วเรือมันจะหมุน กลับมาตรงอย่างเก่า กลับมาตั้งลำอย่างเก่า ในกล่องเนี่ยที่เขาให้มาก็จะมีสายชาร์จ ยู เอส บี ครับ ส่วนมากพวกรถบังคับสมัยใหม่เดี๋ยวนี้จะเป็นแบบนี้หมดแล้ว สายชาร์จ ยู เอส บี ส่วนใหญ่นะครับ แต่ก็มีบางส่วนที่เป็นแบบอะแดปเตอร์ เสียบกับไฟบ้านเลย ส่วนอันนี้จะเป็นกันชน เป็นเหมือนยาง นิ่มๆครับ ใส่ไว้แล้ว แล้วก็จะมีใบพัดสำรอง ใบจักร น่าจะเรียกใบจักรนะ ของเรือเนี่ย มีสำรองให้หนึ่งใบ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ของที่ให้มา ครับไอเรือลำเนี้ย มันไม่ใช่เรือรุ่นใหม่นะ มันออกมานานแล้ว แล้วก็ช่องอื่นเขารีวิวกันไปแล้วด้วยครับ แต่ช่องผมเพิ่งเอามาลองเล่นดูไง เลยเอามาทำรีวิวอีกทีนึง ครับมาดูรีโมทมั่ง รีโมทนี่ก็ ตัวนี้ อันแรกเนี่ย จะเป็นตัวปรับ speed ครับ ปรับให้มันกึ่งกลางเข้าไว้ ถ้าปรับไม่กึ่งกลางเนี่ย เรือมันจะเดินหน้าเอง หรือไม่ก็ถอยหลังเอง speed มันจะหอนนะครับ ถ้าปรับไม่กึ่งกลาง อันนี้ อันที่สอง ถ้าเป็นตัวปรับ trim trim หางเสือเนี่ย ปรับให้มันตรงเข้าไว้ครับ ถ้ามันบิถ้ามันวิ่งไปเนี่ย แล้วมันเอียงซ้ายหรือเอียงขวาเนี่ย ปรับให้หางเสือเนี่ยตรง คือตัวนี้ รีโมทไม่ยุ่งยากครับ แค่นี้ อันนี้ก็เป็นตัวเลี้ยวมัน ที่เรือนี่เป็นล็อกสองชั้นนะครับ กันน้ำได้ในระดับหนึ่ง ถ้าไม่เอาไปจมทั้งคันนะ เอ้ย ไม่ใช่คัน ไม่ใช่รถครับ จมทั้งลำ ชั้นสองจะมีโอลิงอยู่ครับ แต่มันเหมือน มันไม่ใช่โอลิงอะ มันเหมือนมันเป็นโฟม โฟมนิ่มๆ มันก็น่าจะกันน้ำได้อยู่มั้ง ตัวนี้จะเป็นแบต เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ แบตลิโพ สอง เอส มันจะมีอีกตัวหนึ่งอะ ตัว FT001 อันนั้นมอเตอร์น่าจะเป็น brushless ครับ ใช้แบต รู้สึกจะ สี่ เอส มั้ง แต่ราคาก็กระโดดขึ้นมาโคตรแพงเลย ที่เคยเจอ น่าจะ ห้าพัน มั้งครับ เห็นมันผ่าน ภายในก็ตามที่ช่องอื่นก็รีวิวเลยครับ เป็นมอเตอร์แล้วก็มีตัวระบายความร้อน เป็นอลูมิเนียม ห่ออยู่กับมอเตอร์ แต่มอเตอร์มันก็ร้อนไวเหมือนกันนะครับ ผมลองไปแอบเล่นหน่อยละ แล้วก็มาขึ้น เปิดดูมอเตอร์อุ่นๆ แบตลิโพเนี่ย อย่าเล่นจนรถ เอ้ย รถอีกอะ อย่าเล่นจนเรือไม่มีกำลังวิ่งนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเซลล์มันจะเสีย ทางที่ดีเนี่ยเล่นประมาณ สักสิบนาที สิบห้านาทีพอ มันอาจจะน้อยกว่านั้นเลยครับ ถ้าเรากดตลอดอะ เพราะว่ามันจะใช้กำลังจากมอเตอร์โดยตรง แล้วถ้าเล่นต่อเนื่องมากๆ เขาว่าชุดไฟมันไม่ค่อยทนนะครับ ชุดไฟมันอาจจะไหม้ ถ้าเล่นต่อเนื่องยาวๆอ่ะ ทางที่เล่นแล้วก็พักบ้างดีกว่า ถ้าอยากเล่นนานๆ หรือใครอยากลงชุดไฟใหม่ก็เล่นให้แม่งไหม้ไปเลย ส่วนตัวเลี้ยวก็เป็น servo ครับ servo อยู่ข้างหลัง ผมว่าจะลองหาเรือสองตอนมาลองเล่นดู ที่ใช้ชุดไฟรถกระป๋องนะครับ ลำนี้ตอนแรกว่าจะขายนะ แต่เดี๋ยวลอง ลองดูก่อนดีกว่าครับ เผื่อจะติดใจ อาจทำต่อ <laughs> จุกตรงนี้ ส่วนไอ้จุกตรงนี้น่าจะเป็นจุก เอาน้ำออก เพราะว่ามันทะลุถึงข้างล่าง ไอ้เรือลำนี้เนี่ย มันจะมีเซ็นเซอร์อยู่สองจุด คือด้านบน สองตุ่มเนี่ย ตุ่มหัวน็อตเนี่ย เวลาเรือพลิกเนี่ย เรือมันยังสามารถ ใช้งานได้อยู่ เพราะว่าถ้าเรือมันอยู่เหนือน้ำขึ้นมาเนี่ย มันจะใช้งานไม่ได้ละ เพราะว่าตัวเซ็นเซอร์ข้างล่างเนี่ยไม่แตะน้ำ เรือจะไม่สามารถทำงานได้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ เดี๋ยวผมจะหลอกมัน เดี๋ยวผมจะหลอกมันว่าตอนนี้อยู่ในน้ำแล้ว เป็นการเทสด้วยนะครับ เผื่อ เทสว่าเรือมันใช้ได้หรือเปล่า ไม่ใช่เอาไปแล้วก็โยนลงน้ำเลย อย่าไปโยนไกลนะครับ โยนใกล้ๆก่อน เผื่อมันสัญญาณไม่ต่อกัน เดี๋ยวจะงานงอกต้องกระโดดลงไปน้ำอีก ทางที่ดีหย่อนใกล้ๆตลิ่งก่อน เนี่ยครับ เห็นไหม เรือใช้ไม่ได้ เพราะว่าไม่โดนน้ำ เรือไม่ได้สัมผัสน้ำ เซ็นเซอร์ไม่โดน เดี๋ยวจะเอานิ้ว กดสองอันนี้ นิ้วต่อไม่ถึง เดี๋ยว เดี๋ยวหา ทำเลก่อน นิ้วแตะไม่ถึง ใช้ได้แล้วครับ ถ้านิ้วออกก็คือดับเลย ดับแล้ว กลับมาใช้งานได้อย่างเก่า คือเรือมันต้องแตะน้ำครับ ถ้าไม่แตะน้ำก็คือใช้ไม่ได้ เป็นการ safety อีกระดับหนึ่ง หรือว่า เราจะตัดระบบมันออกไปก็ได้ สายไฟข้างล่างเนี่ยเซ็นเซอร์มัน เชื่อมติดกันเลยครับ แล้วก็ทำเป็นสวิตช์เปิดปิดเอา ง่ายดี เผื่อวิ่งวิ่งไปในน้ำไม่รู้มันจะรวนหรือเปล่า ถ้าอยู่ไกลๆนี่งานมาเลยครับ ได้เล่นน้ำแน่นอน เอาห่วงยางไว้ด้วยนะครับถ้าเล่นเรือเพื่อเรือติด แง่ เดี๋ยวผมไปลองเล่นในสวนดูก่อน ยังไม่ไปเล่นของใหญ่หรอกเดี๋ยวจะเก็บไก่ ลองเซิร์ฟๆในสวนอีกทีก่อน นี่เดี๋ยวใช้ จี พี เอส วัดความเร็วด้วย ติดไว้ที่เรือดูที่มันจะวิ่งได้เท่าไหร่ คลิปหน้าครับ เดี๋ยวใช้ จี พี เอส จับความเร็วให้ดูด้วย ครับก็มีประมาณนี้สำหรับเรือตัวนี้ เอฟ ที ศูนย์ศูนย์เก้า ถ้าติดใจก็อาจจะมีลำอื่นต่อต่อมาครับ เดี๋ยวจะหาทรงอื่นมาลองเล่นดูมั่ง แล้วก็ถ้ามีโอกาสนะ ถ้ามีทุนพอเนี่ยเดี๋ยวจะเอา เอฟ ที ศูนย์หนึ่งหนึ่ง มา เห็นรีวิวใน YouTube ฝรั่งเมืองนอกเขาเล่นโอ้โหน้ำบานเลยครับ เดิมๆอ่ะน้ำกระจายเลย เพราะน่าจะมันน่าดู นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ บายคลิปหน้า